สบายดีท่านผู้ชม อะไร อยู่ไสน้ออยู่มุมใดแจใดของบ้านนาโมงเนาะอันนี้ คือสีเขียวๆกูลืมใส่สีเดียวกันแล้วนี่เนี่ยเนาะกับเพื่อนสีเขียวเนาะ ลืมเบิ่ง มักสีเขียวคือกันเนาะลุงกลมนี่โอ้
มันขึ้นดีแล้ว
มัน
มันขึ้นตาดี ข้างในเป็นสีชมพูได้เงินเพิ่นน่ะ
ข้างในเป็นสีชมพู
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อ FC ทุกคนทุกท่านพี่น้องจ้าบุกมาฮอดเฮือนอีกันกะวีกระเทยน้อยนมโตพี่น้องเอ้ยบ่แม่นน้อยแล้วบัดนี้นะ
มันเถาแหละ
พอที่แท้ก็มามัดขาวซอยซุมเพิ่นก็ขึ้นบ่การเพิ่นขึ้นเมืองพุ่นบ่ เพิ่นเว้าอยู่สิลงมาคนซอยอยู่
จากแล้วเฮาบ่ได้ยินเฮาลงมา
เพิ่นเว้ากับเสี่ยวเพิ่นบ่
มันเห็นบอกกับเสือ
สิลงมาอยู่บ่เนาะ อุตส่าห์ว่าผัวบ่มากินข้าวเมียสิมากินแทนว่าสินึกว่าสิต้มเป็ด มาว่าจิ้มหอยเชอรี่สู่กิน โอ้ย
มันบ่พูดบ่มากเลยแต่บ่ได้ตบเลยไก่
มาพูดมาเลยสิต้มบ่หีบไปนำมาเดี๋ยวนี้สินะ
อืม ลงมาเลยก็บ่ได้กินแล้ว
บ่าวผุดเป็นผู้มาหมัดขาวซอย
<laughs> เฮ้ย
เป็นผู้มาหมัดขาวซอยนี่ก็สิได้
ผัวสิมากินต้มเป็ดแทนผัวผัวบ่มากิน <laughs> อีการหมองบ่าพูดบ่มาก็บ่ต้มแล้วว่าซั่น
เขาก็สิต้มให้กูมาเฮ็ดเวียก
<laughs> เอาเมียมากินแทนผัวเด้ เป็นย่างขึ้นนั่งผู้เลยพี่น้องบ่ได้หัวหมัดเขานะ
ต้มหวยนี่ล่ะมันสิพอกิน
ก็ต้มอย่างมัน
บอกกันเบิดจักร้อยหมัดเช้านี่นะตอกนะ
บอกอีบินไปเอาใหม่ไป
จากละ
มึงพี่น้องหัวหมัดเขาซุเพิ่น
วิน
หลายร้อยตัว
วิน
400
แม่งบอกกับไปแม่นะบักคุง เอาอยู่หน้าก็ได้ไป
อาหารเที่ยงพี่น้องพบพ้อกันโดนๆ
มึงอย่าเอาหมากใหญ่เลยเด้อ
ตั้งแต่มาถ่ายคลิปตั้งแต่มื้อแต่งงานนั่นลูกสาวกกของลุงเสี่ยวพี่น้องเอ้ยตั้งแต่พุ่นแหละ เขาก็แตกสรุปผู้ผายไปไทยแหละ
กูเหลือย่ำบักหุง
ก็มาพ้อกันอีกที
เลขขูดก็ได้อยู่เนาะ
กระเทยน้อยนมโต มันบ่น้อยแล้วบัดนี้นะ
มันแต่มันขี่หอยกันวันนี้เนาะ
<laughs> มีแต่หูขี้มันห้อยกะหัวน้อยๆ
หมัดแล้วยังจะคน
โอ้เจ้สายแดกบ่มาหมัดซอย
โอ้ย
ผัว
หัว
ผัว
หัวกัน
ลำยองก็ตายตั้งแต่
มาหมัดแต่3-4ไหน้อยนะเขาหมัดแล้วสองไหใหญ่
อ่า
ลำยองก็ตายแต่แรงว่านนี่ผู้ยังบ่ได้กินข้าวปั้นนี่
อืม อืม เป็นไดคือตาย
ว่าตายแต่ว่าบ่หลี
อะยา พบพ่อก็แม่ใหญ่ทองพี่น้องเอ้ย
เออเอาสบายดีพี่น้องมาเอาหัวกินน้ำ
บ่ได้เห็นแต่หึงเลย
ว่าย่างนี่เจ็บขาย่างก็บ่อยากได้นี่ตายแล้วนี่
งัว คือจ่อยเนาะ
กินไหนบ่สูงกูสิปิ้งไก่
จอยแล้วเจ็บนี่เจ็บอันนี้
อืม อืม
บ่ได้อยู่ดี
เอา
จังหวะ อันอุ้มก็ไปเกี่ยวข้าวซอยแม่นุ้ยสองมื้อเลยเด้บ่ได้อยู่อันนั้นน่ะเบิดมื้อเบิดมื้อว่าสิแล้วมื้อนี้แหละ
ตายบ่ อ๋อ เฮาน่ะยังบ่แน่ใจยังบ่แน่ใจว่าสิเอารถลงหรือสิเอาคนลงเกี่ยวให้มันสุกสิก่อนมันยังบ่สุก
ไม่ได้เฮาก็ยังข้าวเจ้าหั่นน่ะในเขียว
มันยังบ่อิ่มคักว่าซั่นซะ
อันนี้ก็ยังบ่อิ่มว่าจักสิ3-4มื้อ พ่อใหญ่ก็เจ็บแขว
คันได้ปั่นแล้วกับมืออื่นนี่สิเกี่ยวแล้ว
พ่อใหญ่ก็เจ็บแขว
ตุกขาลงเองนะ
เจ็บแขวไข่เบิดคืนอันนั้นก็ได้แขวแมง
บ่สามาปูสาว่ากันสาได้สา
คนเอาหลานบ่ยอมปง
บ่ยอมปรุง
แขวแมงเจ็บแขว
มันหายอยากมาหาประกัน
โอ้ย
พ่อใหญ่ก็ได้
พาบักน้อยๆน่ะมา
อุ้นบ่ไปเกี่ยวเขา เที่ยวออกมาง่ายงัวงัวกินน้ำ
ป้าอยากอุ้มว่าบ่ให้ป้าอุ้มพัดป้าว่าไปมาหาป้าหลากับไอ้กันผวาผืนซะป้า
อยากมาสิตาย
เออพากูอยากอุ้มนะบ่ให้อุ้ม
ใจก็อยากขาด
ว่าป้าหลาคำเดียวกับไอ้กันผวาเออมึงฮู้เรื่องเนาะว่ะ ฮู้จักความเด็กน้อยกูมื้อนี่
ให้อู้
หาอยากอุ้มมันบ่ให้อุ้ม
มางัวเขาห่มกินน้ำ
นี่นะย่าแมวขู่อยู่เนาะ
หาที่เท้าเด้อเท้า
โอ้ยกินโลด
เฮ้ยเอาแนวขูดมาเฮ้ยมันจังอันนะเฮ้ย
นี่นะนี่
เมื่อก่อน
มันจังแซ่บมันกลมๆนะเงา
สลิบ่
ว่าจักสองสามมื้อสิอันเกี่ยวอ่ะเขาเจ้าอิ่มบ่อิ่มแน่ก็สิเกี่ยวซะ
รอแซ่บซุ่มแซวตำบักหุ่งพี่น้องอยู่เฮือน
อัน
ลุงกลมลุงเสี่ยวพี่น้องเอ้ย
สุกบ่สุกก็สิเกี่ยวว่าจักสี่สามสี่มื้อ
ยังจังไห้ของเจ้านะ
ยังหกหล่องให้ได้เขาเจ้าน่ะซ้ำเก่าพี่กายนี่หั่นแหละ
เออสิถาเอาข้าวเจ้าพุ่นแล้วสิมาเอา
อันแซ่บเบาอันนั้นเบามุมแน่คันว่าเพิ่นว่างเพิ่นมาเอาแผ่นแน่ผมมีอันนั้นน่ะ
พร้อมกัน จักเฟซมันอีหยังยาว
ไอ้มุมมันดวงเอียง
คำมณีวงศ์อีหยังก็ดวงสวรรค์
ดวงสวรรค์คำมณีวงศ์
เออ
แต่เราบ่ทันได้ว่างดอก
มันบ่ว่างดอกพู้นแหละบ่ได้จังสิแชทไป
บ่ต้องว่างดอก หักว่าไว้ซื่อๆดอก
เอื้อยมุ้ยก็เกี่ยวเขาอยู่เพื่อน
เดี๋ยวไปพากันเ
เอาตายตายลูกมึงย่างเบิ่งเขาหัดคอ
โอ้ย เจ็บเหงาขานั่ง
ปงลง
ได้ก็บ่ได้เขาบ่นั่งเป็นแบบนี้นั่งต้องได้นั่งแบบนี้ยังว่าไปบ่รอดเลยยังว่าเจ็บเหงาขานี่
ปื้อนไปคือกัน โทรศัพท์อยู่ในใช้เบิ้ล
กลางคืนก็บ่ได้นอนเจ็บมันปวดเหงาขา
จ๊ะเอ๋ใส่ไอ้กันเด้
โอ้ยกิน
ฮะ
บ่ได้เอาโทรศัพท์
ก็บ่ฉีดยาแล้วก็ขึ้นไป
เอาให้มันเบิดเลยนะ มันอยาก
เฮ้ยมึงอย่าตีเด้อคันกูตำเด้อ
นี่น่ะมากระทิน
กูให้ตำเพราะว่าบ่ตำ
ก็น่ะนี่กินกระเต็มอยู่นะ
มาแล้วก็มาตำบักหุ่งให้เขากินเบิ่งอย่าปากเด้อเขาสิว่าแนวใด
มาแบบมาถึงไส้ซะ
อย่าว่ากูตำเด้ออย่าว่ากูตำเด้อสู
ไปไปกินก่อนเนี่ยยังซุกกันได้เลย
บางเถื่อมันต่างกับฝีมือเพื่อน
<laughs> บ่เราเคยกินซีมือกูอยู่เด้ลงกลมก็ได้
วิน ไอ้กัน ปลาคนละแกงกี่ชุด ง่ายเจ้าคนเอาดอก
นัก อ่ะ
ไอ้เยอะคนเอาน้อง
ก็มาจนมือกูสิขาด
เต็มเลย
พี่น้องเอ้ย โดนแล้วบ่ได้กินตำบักหุ่งซุ่ม มาท่านผู้ชม
มากัน
อืม
ป้ามาเล่นอยู่หั่นน่ะเนาะมึงอ่ะ
ปลาดุกบ่นี่นะเฮ้ย
มันจะปลาดุกเหรอ
อ่ะเขาคือได้เอาดุก
โอ้ยเอาในหลี่บางหันนะเอาในไหหน้าเขาหันน่ะ
มาแล้วมั้ง
นั่งอยู่พี่อะมันจังบ่แจ้งไปกันไปกินข้าว อ้าว
อ่ะจะบ่เอามา
ติงคิงก็บ่ได้น้องก็ได้
กูละกินอีกไงเตะไปลูก
เอา
เออหัวเซยถือไข่เอาอะเห็ด
มันยังไปติดเข้าแท้ๆ
มึง
เอาแหละมานะแม่เด็กน้อย
มึงเป็นลูกกูได้ เอาอีปอน
ไอ้มินไอ้มอสมานะแม่ไอ้เบิ้ล
ลุงกลม
วินมันทำไมวิน
โอ้ยกินก่อนเนาะท่าน
มาตามมาหุงให้กินผัด ไม่พอยากบ่กูจะเอากูเอาเมื่อสุพัวกูกินได้ งัว
มาพี่น้องมา
ไปเอาถ้วยมา
ทำ
เมื่อยเด้
กินเผาน้ำปลาไหลซามือเนี่ย
เมื่อคิดก็ได้กูต้อง
หัวเป็นตาสิใหญ่เฮือนนี้ได้เฮ้ยสามมื้อแล้วเขามากินข้าวน้ำมึง
เออลูกมันน่ะมากินของมือลูก
ห่าน
ตัวนี้ปลาผมมีผู้กินน้ำ
โอ้แล้วกันผัวนี่เที่ยวเมื่อแต่บ้าน
ออกมาตินน่ะมากินของมือบ่เห็ดเวียกแค่มาสอให้หมูเอาไปเลี้ยงงัวไก่อู้
<laughs>
ถ้าบ่อุ้มผมก็แล้ว
แค่หมูอุ้มก็บ่แล้วให้นั่นน้ำตาเพิ่นนะเฮ้ย
ท้องเอาช้ำอ้อย
เขาเอากันเห็นกินที่หายเอาน้ำตา
ลุงกลม
แดงอีกนะมามามา โอ้ยเดี๋ยวเขาหน่อยหัวมาใส่นะสุ มานะแม่เฮ้ย
เอาก็กินก้อนเองถ่ายคลิป บ่ได้มีขากล้อง
สบายดีพี่น้อง
เองกินน้ำลังก็ได้ดอก
มา
เอาเบิ้ลคือบ่เข้ามากินน้ำกัน
เอาบ่ได้เอาบ่วงบ่ ข่อยสิกินแบบส่วนโต
ยาวมีกระปุ่นแล้วเนาะยาว
พูดตลาดบ่มาย่างบ่หลับ
เนาะเฮ้ย กระปุ่นยุบคือสิแบบ
มันผู้อยู่เพื่อนเฮาบ่ได้สิเห็น
จุกๆ
บ่เล่นกันหลาย
แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
พ่อบ่สำนีบ่
มา ว่ามาส่องเบิ่งเพิ่นนั่นมัดเขาผัดมาแล้วซุเพิ่นพะย่างขึ้นเลย
ครับ โอ้ยของหน้าสีหลอกอันเบาพูดมาหมัดซอย
อ่า
บ่เอาบ่
เอามาแต่จิต 6 โมง
เอานี่นี่ลูกตับนี่เอาปั้นเขานี่ ของกัน
เพิ่นยันบ่แล้วเว้ย
เหมือนกับอะไร
จำเอา
เนาะ
ไปโป้งแผงมันก็
มันที่จะไปกินเผา
มาซอยเสี่ยวเพิ่นซองมื้ออะไรว่าซั่น
เปื่อยเหรอวะ
คันสิมาแต่เช้าพะเลี้ยงงัว
เอาฮะมา มาตินนั่นนี่ เชเช ไม่ปากนะจริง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 
แสบปาก
จริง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  โอแพงอะ
โลกอันนี้จะแม่นมานานเศร้าโอ้ย
ปากเปื่อยลงเดี๋ยวมีว่าไก่มันได้อีก วิน
เดี๋ยวนี้นะเนี่ยตู
มากินข่าวไว้ลงไปค้นข่าวนี่
นเป็น
เว้นเว้น มากินข้าวเอาแล้วให้ห้องหลายเถื่อซะเดี๋ยวนี้
อะไรถั่วเยอะ
ไปล้างมือมากินข้าว
มันวิสะอาดสะอาดที่ใจ
มาแม่มิน มากินข่าวลงคนข่าวนี่
บ่ลง
คัน กินแล้วลงโค้นข่าวได้คันกินบ่ลงโค้นข่าวแล้ว ถือค้อน
ว่า โตเอาเสียงถึงค่ะก็เคยจะ
เบิร์ด มอลงเขาหา
ป้าหมองหนังกิน
งานหมดแล้วได้
โอ้ย เอาลุงกลมผัดไปทางใดเลยสู
ที่เขาว่าเลยไม่ร้อน
ปิ้ง
จับมือน่ะงุ้มนั่นอยู่เลยบ่ได้
อ๋อ ยัง
ได้
แนมเบิ่งหยัง
ไผ
เบิ่งบ่ได้
ท่าน
อืม
แนมเบิ่งหยังกินน่ะ
เพิ่นไปเบิ่งโทรศัพท์เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็งุ้มหาของกิน
เอามาพาที่เขานะคือ
<laughs> ตาบ่เบิ่งมือ
จก
มือไปก่อน
มันก็เอาแต่มือแล้วมันจบอยู่ก็รวยก็รวย
อืม
หอมมะกอกมาเลย
งุ้ม หาพอยังก็เอาอันนั้นเลย
อืม
ถ้ามะกอกก็บริสุทธิ์
มันแซ่บแซ่บแซ่บน้ำมะกอกได้ใส่เองใส่สามหน่วยนะคะสามหรือสองวะ
นี่ด้วย
แขนเสือนะฮื้อขึ้นในลูก
หอมแม่นะเฮ้ยมะกอกเหม็นนะ
แขนเสือนะวินเอ้ยฮื้อขึ้นในลูก
สบายดีป่ะลุงฮะ อันหนึ่งเด้สบายดีป่ะลุงฮะ
นี่ ตับ
อืมลูกอีลำยอง
ลูกยำยอง
อืม
ลูก
ร้าน
ท้องหั่นติ
ร้านไม่ใหญ่ทองกระดองดากฮัก เมื่ออะไรไม่ใหญ่กะมาว่าเป็ดๆแล้วเมื่อนะ
ใหญ่วะ วันนี้ลำยองก็บอก
เฮ้ยมึงคือมาแบ่งครึ่งหนึ่งเอาให้อีลุงกลมนะ
อีหยัง
กำหุงนะแบ่งครึ่งไว้หันนะ
อันไหนก็มา
ยังบ่สุกบ่
กินพอจะคำ
จะเพิ่นไปปิ้งยังปลาแห้งก็มียังไปปิ้งไตอยู่
อีหยังก็ยังนี่
ไหลมาไหลมา
ไหลลงมานั่น ไหลลง กินบ่ขาวนะ กินบ่ จับเอา
เอ้ยจับโอ้
อ่ะเก่งๆ
เอาไหม
เอามาไว้ แล้วมึงบ่อยากมืออยากมาป้อนน้ำกับท่าน
เอาสิลงมา
เมื่อนั้นนะวิน ป่าว่ามึงเออยังมึงมาสอบกูยัง ป้อนเก่ากูบ่กินแน่เบ็ดกระเบื่อกระเบื่อป่าว่าเอาแค่จะห่างห้ำแทงห้ำเหรอ
อืม สบายดีท่านผู้ชม ผักสมพอดีกูน่ะเฮ้ยงัวกินหมด
แล้วทอดขึ้นมาเขากิน
เอาถ่ายคลิปอยู่กินก่อนเดี๋ยวกินน้ำหลัง
เสียพูดกับบ่มา
เมียเราได้มากิน
กับเมียนี่เด้ก็ยังมากินแทน
ฟังครับ บอกมากับบ่มา แล้วมันจะกินต้มไก่มาวะ ต้มไก่
<laughs> ว่าเล่นซื่อๆได้
ต้มไก่ให้กินหมด
มาหมัดชำนามาสิว่าให้ต้มไก่ต้มเป็ดบ่
แล้วหยอกว่า
ของอยากสอยเนาะ
อันว่าสิต้มไก่ให้กินเดี๋ยวเป็นเมื่อ บอกกินเถอะไปสิไปอยู่ป้าเขาบอกใช่ไหม
<laughs>
มันจะมีอยู่บ่ปานมีอยู่แล้วน่ะ
มี ปลาดุก ปลาดุก
หลายบอก
มาดูเด้เนี่ย
มันก็มีพอได้กินนั่นแหละ
น้องตัวอะไร
น้องนั่น
น้องมันแค่ป่า
น้องติดแดนกูเด้ยาว น้อง
นี่เหรอ
มี
เอา
ปลาดุกปลาคอนะ
ยังบ่ทันระบบเลยนี่นะยังดูอยู่
น้ำลายปะนะบอก
ครึ่งน้อง
เอา
กลัวจะเอิญเมียหน่อยมาหมัดเขากล้วยมันผา
เออ
เอาหมักโม่มาให้ผ่ากล้วยผ่าเลย
เออ <laughs>
โอ้เสือมันขาดอยู่จก แง่ก็ไป
ของไม่ได้ท
อีแหลมไปบอก
ไปซอยยัง ซอยไอ้มื้อนี่ก็ยาแล้ว
แล้วเขาเกี่ยวเรื่อง คือบอกกิน
ขนาดมันบ่กินข้าวเบิ่งน่ะหุ่นห้อยมันน่ะ
ได้หมอแล้วทอน จะหาอะไรกินข้าวหากินไปเดี๋ยวนี้
เออผิดยาแล้วฮะ
อยากกินแล้ว
ผิดยา
จะค่อยนี่นะ อยากเขาชันเขาสดๆเดี๋ยวนี้นะซักยาลายหมด
เดี๋ยวนะ
ยาขาวแล้วสั่นนั่นน่ะบางเทื่อมันสิ
หมอก็จะยอม
เป็นเบาหวาน
ฉีดยา พอชิปเข็มเว้ยทั้งกินทั้งซัก แง่แง่
เป็นหน้า
ยังเว้าบ่เป็นอยู่บ่ เบิ่งปีปลายล่ะ
บ่ได้แนวกันในกันนั้น10 เดือน
อืม
บางคน3 ปียังบอกว่ากับนี้
ลงมาเสียง เขาเป็นอะไรเราเป็นพวกสันวะนะ
อีร้อยบ่อยากกินข้าวหลายย่านอ้วนคืองัวลุงกลมนะ
โอ้
โอ้ยจะแม่นได้นี่มันจะว่ากระดูกลก
อีนางมันจะไปเอาอันเท่ากับไผเนาะไปเอาน้องได้เนาะ
แห้งจะไปท้องเลย
บ้านเอ้าย่านไปน้องนะผูก
เราน้องอีกครับอีกครับมาม่าเมื่อวานยัก
พุ่นได้ลุงกลมน้องอีค้ามามาอยู่
ดูไร
แคมป์ศิวิไลผู้ใด
ไปน้ำโลด
อยากหาของเขาว่าแบบนี้
มันอย่างบ่ได้
เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อพอการคลิปหน้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มาซุ่มแซวแมวโพงอยู่เฮือนกระเทยน้อยนมโตในรอบ ห่วยรอบ1 ปีบ่อีแน่นะผัวน่ะสู้แต่งงานน่ะ
บอก
ฮอดแล้ว
เดือนสี่
เออสี่
จักสิฮอดได้เออรอบรายเดือนซะเนาะ งานแต่งลูกสาวหลาลูกสาวกกลุงกลมเดือน4
นั่งไปอ่ะผม
ยอมเลย
จนเดือน4พุ่นแหล้วพี่น้องจังครบรอบปีงานแต่ง จักยามแม่นแล้วสิเห็นเขาอีกเนาะสูถ้าบ่เป็นงานบ่เห็นเขาดอก
จักพังเบิ่งว่าสงกรานต์
บ้านไหน
อีกันก็สิไปปะกูแล้วอีกันก็ได้
แม่ในต้องการเขามา
พังเบิ่งสงกรานต์กันบ่ได้ไปง่ายดอกคันบ่เอื้อยบ่มา
โอ้
เอาไปเดียวไปตาย
สิไปเป็นสาวกรุงเทพบ่อีกันน่ะสู มึงสิไปเอาผัวมาบ่หรือไปเอาเมียมา มากัน
เอาพัวก่อน เดี๋ยวเงินมาแต่งเมียจะเอาเมียพุ่น
โพูน
ว่ากันอะไรของมันจ้า ว่าก็ไม่หลายอะไร